ในทุกครั้งที่ พระได้รับวัตถุทานได้รับอามิสทานก็ต้องตอบแทนโยมด้วยธรรมทานทุกที่เลย ธรรมทานที่จะให้ก็ต้องพูด ต้องแสดงธรรมนะ จริงๆก็ไม่อยากจะใช้เวลานาน ญาติโยมบางครั้งก็ ฟังมาเยอะ ได้รู้มาเยอะอาจจะเบื่อนะยิ่งพูดมากๆนี่ก็ง่วง <laughs> พูดไปแล้วก็จำไม่ได้นะ มีภาษิตแวบขึ้นมาหนึ่งบทบอกว่าอโกเทนะชิเนโกรทังอสาทุงสาธุนาชิเนนะ บางทีชีวิตเราแต่ละวันนี้เราเอาชนะอะไรใครบ้างนะ บางทีเนี่ยเอาชนะคนโกรธ ด้วยความไม่โกรธอันนี้เป็นสุภาษิตนะเอาชนะคนชั่วด้วยความดีไหม มันก็ยังมีอีกสองท่อนนะก็บอกว่าเอาชนะคนตระหนี่ก็ต้องด้วยการให้ ชนะคนพูดเท็จคนพูดใส่ร้ายเนี่ยก็ต้องใช้ความจริงนะ แต่การชนะอะไรก็ตามต้องชนะตนเองก่อนนะชนะใจตนเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ชนะยากมาก ในสมัยหนึ่งนะพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนกับมีพราหมณ์ มีเด็กหนุ่มเนี่ยหันมาบวชเยอะ ก็เรียกว่าทิ้งลัทธิเก่าดั้งเดิมของตนเองอ่ะ ก็ตามไปบวชกับพระพุทธเจ้ามันก็เป็นที่ข้างแค้นสำหรับพราหมณ์แก่ๆหรือพราหมณ์ที่เป็น ลัทธิเก่านะ ก็รู้สึกโอ้ยพระพุทธเจ้านี่เอาเด็กหนุ่มเอาคนของเราไปบวชหมด <laughs> ก็ตามไปด่า โยมเคยแค้นใครตามไปด่าไหม ด่าแบบสุดๆอ่ะด่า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 เขียนไม่ได้อ่ะคือถ้าด่า ก็ถือว่าเขาพูดไปก่อนแล้วกันนะสมมติคำด่าบางคำนี้ <laughs> เอามาเขียนอ่านดูแล้วก็ยังรับไม่ได้ มันหยาบมันคายมัน เรียกว่า ถมทับทุกสิ่งทุกอย่างเปรียบเปรยกับพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ พระพุทธเจ้าก็ต้องใช้ความอดทนนิ่งก่อนเฉยก่อน ก็จนเขาหมดคำจะด่าแล้ว <laughs> มีอะไรอยากจะด่าอีกไหมถ้ามีคนถามเราอย่างเงี้ยไหวไหม อยากด่าอะไรอีกไหม <laughs> มีอะไรจะด่าอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็หมดแล้วบางทีก็ด่าจนแบบเหนื่อย พราหมณ์ เวลาที่มีคนไปบ้านพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์ต้องยกน้ำมาให้เขาไหม ยกขนมยกของกินของใช้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยไปต้อนรับแขกที่มาบ้านหรือไม่ พราหมณ์ก็บอกก็ต้องทำอย่างนั้นสิเนาะก็ต้องเอาของกินเอาน้ำเอาเครื่องดื่มอะไรบางทีสิ่งที่จะต้อนรับแขกได้ก็ต้องนำไป พราหมณ์แล้วถ้าเกิด สิ่งที่ท่านนำไปเตรียมไปแล้วเนี่ยแขกเขาไม่กิน หรือเขากินเขาใช้ไม่หมดของพวกนั้นจะตกเป็นของใคร นะพราหมณ์ก็เป็นของเราสิของกินขนมอาหารใดที่ไม่หมดก็ต้องเป็นของเรานะ พระพุทธเจ้าก็บอกงั้นเช่นเดียวกันนะ คำด่าที่ ท่านด่าเราเมื่อกี้เนี่ยเราขอไม่รับนะ พราหมณ์ก็สะดุ้งเจอไม้นี้เข้าไปแล้วเอาไงดีว่าเรานะ ก็จิตมันก็เบาบางแล้วอ่อนน้อมแล้วรู้สึกว่ะเราด่าพระองค์ไปเยอะแยะเลยถ้าพระองค์ไม่รับเนี่ยมันก็คงเป็นของเรานะการชนะคนโกรธเนี่ยท่านต้องไม่โกรธตอบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคติสำคัญคนโกรธเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนที่กำลังประพฤติปฏิบัติสิ่งที่เป็นอกุศลเป็นสิ่งเลวร้ายอยู่แล้วถ้าเรายังไปถือโกรธด้วยเราอาจจะเลวร้ายกว่านะ อันนี้พระองค์ก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้ปัญญาใช้จังหวะเวลาที่ เมื่อใจเขาอ่อนแล้วก็เลยได้สั่งสอนว่าการฆ่าความโกรธได้เนี่ยมันก็ย่อมอยู่เป็นสุขนะแล้วก็บางทีการ เสียดสีการพูดจา ทิ่มแทงอะไรก็ตามมันก็ไม่สามารถที่จะ ชนะคนอื่นได้จริงหรอกเนาะ เนี่ยถ้าเขาไม่รับแล้วเป็นของใครก็เป็นของเราเราด่าคนอื่นไปทั้งหมดมันก็ตกมาเป็นของเราหมดเลยนี่จนพราหมณ์ก็รู้สึกว่าโดนพระองค์เนี่ย แก้เผ็ดย้อนคืน <laughs> อ่ะพอพระองค์ได้พูดธรรมะทำความเข้าใจ ก็ อ่อนน้อมเนี่ยแล้วก็เข้าใจนับถือพระพุทธเจ้าอย่างยศยิ่งเลย โยมลองคิดดูนะ การชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเนี่ยก็ยากนะ ทำอย่างไรบางทีเราโดนยั่วโมโหเราโดนตำหนิติเตียนสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาแสดงออกบางทีมันก็ ไม่มีความจริงเลย คนบางคนโดนด่าโดนว่าโดนนินทาด้วยความจริงนี่โกรธไหม ก็เขาพูดจริงอ่ะเราจะไปโกรธเขาทำไมเนาะไอ้สิ่งที่เขานินทาสิ่งที่เขาพูดมันก็เป็นความจริงเราไปทำอะไรไม่ดีไว้จริงนี่ว่า เขาว่าเขา นินทาเราก็ถูกแล้วก็คิดอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้ามันมีจริงนิดนึงแล้วก็ไม่จริง นิดนึงอะไรเงี้ยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะมีความจริงนิดเดียวแต่เป็นเรื่องปรุงแต่งไปอีกซะโอ้โหเยอะแยะ เราทนได้ไหมเนี่ย อะไรที่เป็นเรื่องจริงก็เอามาน้อมพิจารณาอะไรที่มันไม่จริงเราจะไปถือสาหาความอะไรเราจะแบกเราจะรับเราจะเอามาเก็บทำไม พูดแล้วกระทบแล้วก็ดับไปแล้วเอ๊ะไอ้สิ่งที่เราไม่ยอมให้ดับเนี่ยมันอยู่ในใจเรา ถ้า <laughs> เราโดนเรื่องความเท็จล้วนๆล่ะ ไม่มีความจริงเลยเอ้ามาด่าเราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เอามานินทาเราเอ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาด่าเลยเอาความเท็จล้วนๆมาใส่ความเราเนี่ยยิ่งต้องเข้มแข็งนัก มีอะไรเนี่ยทำให้เขาคิดได้ขนาดนี้นะอะไรที่ทำให้เขาต้องไปปรุงแต่งเรื่องเท็จร้ายเรื่องที่ไม่จริงแล้วก็มาต่อว่ามานินทาเราได้ขนาดนี้ บางทีมันก็น่าพิจารณาเราไปเกี่ยวข้องเราไปยุ่งหรือเราไปทำอะไรให้เขาเจ็บใจหรือมีอะไรที่จังหวะเวลาใดเหมาะสมหรือเราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดการแก้ตัวที่ดีที่สุดคืออะไรโยมไม่ใช่คำพูดและเหตุผลนะให้อธิบายให้หาเหตุผลให้หาหลักฐานอะไรให้ดีคนมันเชื่อไปแล้วคนมันฟังไปแล้วว่าเราไม่ดีหรือเราเลวร้ายเขาก็เชื่ออย่างนั้นแหละ ฉะนั้นการพิสูจน์ตัวเองที่ดีที่สุด การแก้ตัวที่ดีที่สุด คือการกระทำและการต้องใช้เวลา คนที่แก้ตัวน้อยที่สุด คนที่พูดน้อยที่สุดบางครั้งจะได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดนะ คนบางคนนี่เถียงทุกคำ ต้องเถียงต้องเอาชนะให้ได้นะ แต่คนที่นิ่งคนที่เฉยได้ แล้วคนที่พิสูจน์ตัวเองได้ด้วยเวลา กลับกลายเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุด พระพุทธเจ้าเคยโดนใส่ร้ายเลยนะว่าทำผู้หญิงท้อง <laughs> ผู้หญิงท้องยังมาก็9 เดือนเนาะ 9 เดือนไปแล้ว 10 เดือนไปแล้ว 11 เดือน 12 เดือนมันยังไม่คลอดสักที <laughs> ความจริงก็ปรากฏแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ต้องพูดอะไร แต่เมื่อเวลาและการกระทำมันเป็นเครื่องพิสูจน์ พระองค์ก็ผุดพอง วันนี้นะ ถ้าโยมต้องโกรธใครก็ลองเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ถ้าใครชั่วกับเราก็ลองเอาความดีชนะเขาเนาะ ใครขี้หวง ใครขี้แหน ใครตระหนี่เราก็จะเป็นผู้ให้ก็ได้ ถ้าใครพูดเท็จ พูดใส่ร้ายเราด้วยความไม่จริง เราจะใช้ความจริงเข้าสู้ แล้วสำคัญที่สุดก็ต้องชนะใจตัวเองเนาะ ชนะใจตัวเองที่จะไม่เอาอกุศลเอากิเลสอะไรมาครอบงำ แล้วเราจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยเหตุผลทำด้วยปัญญา รับรองว่าชีวิตจะมีความสุข เกิดปัญหาน้อยที่สุดอย่างแท้จริง ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองโยมทุกท่านนะที่มาทำบุญในวันพระเนี่ยวันพระไม่ใช่ว่าเรามาวัดมาพบพระนะ ไม่ได้เอาอาหารมาให้แค่นั้น แต่เราจะทำยังไงให้ยกหัวใจของเรา เราเนี่ยไม่ได้เป็นพระด้วยเครื่องแบบ แต่ว่าเราเป็นพระด้วยหัวใจ โยมบางท่านเนี่ยมีใจเป็นพระ ใจนี้อยู่วัด ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ใจประเสริฐมากนะ แต่พระเนี่ย อ้าว อยู่วัด ดันโกรธ ดันเกลียด ดันเครียด ดันแค้น ดันห่วงสนุกสนาน หรือบางทีห่วงบ้านมากกว่า <laughs> ญาติโยม ไม่ได้ละ อย่างนี้ต้องปลุกตัวเอง อ่ะ เราจะต้องมีตัวเป็นพระ มีใจเป็นพระ ถ้าโยมตัวยังไม่ได้เป็นพระ แต่ฝึกใจให้เป็นพระ ยิ่งวันนี้วันพระ ก็ขอให้ยกระดับจิตใจตัวเองทุกๆวันด้วย ตลอดไปนะ ขอให้โยมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจเบิกบานผ่องใส มีสติ มีปัญญา มีความสามารถ ประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองงอกงาม พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเป็นบาลีกันนะ